สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกาหลงบูชา ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ โรงเรียนภาวนาพิมลพิทยานะคะ ขออนุญาตนำเสนอนวัตกรรมของโรงเรียนภาวนาพิมลพิทยา ด้านกระบวนการจัดการเรียนรู้นะคะ ชื่อนวัตกรรม การพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายของครูในยุคโควิด -19 นะคะ โดยใช้รูปแบบ Pawana Online นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะสำหรับความเป็นมาและก็ความสำคัญของนวัตกรรมนะคะ จาก ปีนี้นะคะที่โรงเรียนประสบปัญหาในการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะโดยไม่สามารถเปิดเรียนแบบออนไซต์ได้นะคะทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้กำหนดรูปแบบ ให้นักเรียนได้เรียนรู้ 5 รูปแบบด้วยกันนะคะรูปแบบแรกก็คือออนไซต์เรียนที่โรงเรียน อันที่2 on air เรียนผ่านมูลนิธิการศึกษาหรือว่าผ่านดาวเทียมนะคะ3 on demand นะคะก็คือเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ อันที่4 ออนไลน์นะคะเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตแล้วก็อันที่5 on hand เรียนผ่านด้วยเอกสารเช่นหนังสือ นะคะแบบฝึกหัดหรือใบงานนะคะโดยเราก็ใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบ Active Learning นะคะในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนนะคะโดยมีการ ประชุมปรึกษานะคะกับคุณครูผู้สอนนะคะ ให้ คุณครูได้จัดการเรียนการสอนให้ครบถ้วนตามหลักสูตรนะคะสอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดของรายวิชาที่ครูสอนนะคะแต่ก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเป็นการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้โรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้นะคะดังนั้นโรงเรียนภาวนาพิมลจึงได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ on hand และก็ on air นะคะโดยใช้รูปแบบ Pawana Online นะคะทีนี้เรามาดูวัตถุประสงค์ของเรานะคะวัตถุประสงค์ ข้อที่ 1 เพื่อพัฒนานวัตกรรมการ จัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ที่หลากหลายของครูในยุคโควิด -19 นะคะ 2 เพื่อให้ครูมีรูปแบบการสอนที่หลากหลายและเข้าถึงนักเรียนทุกคน อันนี้เป็นการสอน ออนไลน์ของคุณครูโดยการสอน จัดทำเป็นคลิปวิดีโอนะคะสอน ในไลน์ห้องเรียนแล้วก็ใส่ใน YouTube นะคะส่วนด้านขวานี่เป็นการสอน ด้วยระบบ Zoom นะคะ ค่ะทีนี้เรามาดูกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ กลุ่มเป้าหมายของเราในการจัดการเรียนรู้ค่ะ เป้าหมายแรกเลยก็ต้องเป็น ผู้บริหารคณะครูนะคะ ที่จะจัดการเรียนรู้ให้กับนักเรียนตามรูปแบบที่เรากำหนดไว้ให้นะคะ อันที่2ก็คือตัวนักเรียนเองนะคะ จะได้เข้าถึงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนได้มากน้อยแค่ไหน ก็อย่างที่เรียนให้ทราบของเราก็จะมีคลิปวิดีโอนะคะ มีการสอนแบบซูมแล้วก็การให้ใบงานไปด้วยนะคะ เรามาดูวิธีดำเนินการในการ พัฒนานวัตกรรมของเรานะคะ ตัวแรกเลยตัว P เราก็ศึกษาข้อมูลนักเรียนเกี่ยวกับความพร้อมในการเรียนของนักเรียนนะคะ โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนนะคะ โดยมอบหมายให้กับคุณครูประจำชั้นทุกชั้นนะคะ ได้ออกเยี่ยมบ้านของนักเรียนนะคะ โดยการนำใบงานไปให้ในรอบแรกนะคะ เพราะว่ายังมีแล้วก็อุปกรณ์การเรียนนะคะ เพราะยังมีนักเรียนบางคน แล้วก็เป็นการสำรวจไปด้วยนะคะ ว่านักเรียนบางคนสามารถเรียนแบบไหนได้นะคะ ใน3รูปแบบที่โรงเรียนเราจะจัดขึ้นนะคะ แล้วก็พอได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ คุณครูประจำชั้นก็จะทำการสรุปนะคะว่าลูกๆของเราอยู่ในเขตพื้นที่บริการตรงไหนบ้าง ดังรูปกลางนี้นะคะที่เรา นำมาให้ดูนะคะ ในตัวที่2นะคะตัว D นะคะก็คือการจัดการเรียนการสอนอย่างที่บอกก็คือเราใช้ on hand ก็คือทำเป็นใบงานนะคะออนไลน์ในรายห้องเรียนนะคะก็จะมีรายห้องเรียน ทั้งหมด 64 รายห้องเรียนนะคะแล้วก็ on air ก็คือเรียนด้วยระบบ Zoom ได้พบปะกันตั้งแต่คุณครูประจำชั้นคุณครูประจำวิชานะคะตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงมัธยม 3 โดยมีคุณครูกะหลงเองนะคะได้จัดทำคลิปวิดีโอ ชี้แจงทำความเข้าใจให้กับท่านผู้ปกครองได้ทราบเกี่ยวกับการเรียนของบุตรหลานนะคะเพื่อให้ครบ 100% นะคะได้เรียนรู้ครบนะ ตัวที่3นะคะในการเช็คหรือการตรวจสอบเนี่ยผู้บริหารและฝ่ายวิชาการได้ติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของ การสอนของครูตามตารางสอนนะคะทั้ง3รูปแบบไม่ว่าจะเป็นแบบ on hand ก็คือมีใบงานไปให้นะคะก็ให้เด็กนั้นได้นำมาส่งนะคะหรือว่าออนไลน์นะในไลน์ของห้องเรียนนะคะจะสังเกตว่าผู้บริหารทุกท่านแล้วก็ฝ่ายวิชาการหรือว่าฝ่ายบริหารทั่วไปเนี่ยจะมีไลน์ของลูกๆทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็สามารถช่วยกันตอบข้อซักถามของผู้ปกครองได้นะคะ ต่อไปวิธีการ แอคสุดท้ายนะคะก็คือผู้บริหารและฝ่ายวิชาการเนี่ยก็จะให้คำปรึกษาและแนะนำคุณครูในการจัดการเรียนรู้ทั้ง3รูปแบบนะคะอย่างเช่นล่าสุดก็ จากที่ประชุมเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมนะคะก็มีการวันที่ 2 ถึงวันที่ 6 นะคะท่านผู้อำนวยการก็ให้เราได้พักการเรียนการสอนแต่ให้นักเรียนนั้นได้ตามงานตามตัวชี้วัดที่คุณครู ได้ให้ไปนะคะ เพื่อลดภาระของนักเรียน แล้วก็ไม่มีการสอบปลายภาค แต่ว่าเป็นการให้ภาระงานหรือใบงานเพื่อประเมินนักเรียนนะคะ และเก็บไว้เป็นหลักฐาน นะคะ ค่ะก็ขออนุญาตจบการนำเสนอในเรื่องของนวัตกรรมในด้านของการจัดการเรียนรู้เพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองด้วย แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องการแข่งขันกับใครนะคะ แต่เราต้องการจะแชร์ประสบการณ์ว่าโรงเรียนเราจัดอย่างไรทำอย่างไร เพราะอย่างที่เรียนให้ทราบ ท่านผู้บริหารก็หาทุกวิถีทางเพื่อจะได้ทราบว่านักเรียนของเรานั้นได้เรียนรู้ครบ 100% หรือไม่ โดย 3 วิธีนี้ก็ค่อนข้างได้ผลนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้ครบ 100% ค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ